มี inbox มาหาครูช่วยแนะนำหน่อยค่ะ หนูเป็นหัวหน้าเขา อายุเยอะแล้วด้วย งานเก่งมาก แต่ว่า present ไม่ได้เรื่องเลย เจ้านายไม่ชอบมากๆ สู้เด็กๆเขาไม่ได้ โอเค ครูจะแนะนำค่ะ ครูก็เอาจากประสบการณ์ที่ครูทำมา ที่ครูได้คุยกับเจ้าของบริษัท หลายๆที่ว่าเขาต้องการอะไรจากคนที่เป็นหัวหน้างาน นั่นมันไม่ใช่แค่การ save cost อย่างเดียว save cost นี่มันพื้นๆเท่าที่ครูคุยกับผู้บริหารทั้งหลาย เขาบอกว่าเขาอยากเห็นรายงานที่มันมีผลกระทบกับบริษัท ที่มันทำให้บริษัทดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อาจจะดีขึ้นในระดับแผนกไม่ต้องถึงบริษัทก็ได้ ถ้าในระดับแผนกดีบริษัทมันก็ดีตามอยู่แล้ว อย่างเช่นการเปลี่ยนแปลงการทำงานในแผนก ให้มันดีขึ้น ให้มันเร็วขึ้น ครูยกตัวอย่างในเคสครูนะคะ ครูเคยร่วมงานกับบริษัทอสังหา ครูก็ดู process หลายๆ อย่างในการทำงาน ครูเห็นแล้วว่ามันมีจุดบอดอยู่ คือโครงการมีขึ้นเยอะแยะมากมาย คนทำงานเขาทำเฉพาะหน้าที่ คนเปิด พี โอ ก็เปิด พี โอ คนต่อรองก็ต่อรอง คนเช็คบิลก็เช็คบิล คนตามของก็ตามของ แยกกันโดยสิ้นเชิง เวลาทำงาน แต่ละคนก็ต้องมาอธิบายให้กันฟังว่า เฮ้ย มันต้องทำแบบนี้ เฮ้ย มันต้องเป็นแบบนี้ เวลามีปัญหากัน ก็วนกลับมาถามกันในทีม เฮ้ย มันเป็นอย่างนั้น มันเป็นอย่างนี้ อีกคนก็ต้องโทรไปหาซัพพลายเออร์ แล้วก็มาอธิบายให้คนในทีมฟัง ซึ่งครูก็ดูอยู่แรมปีเหมือนกัน เออ มันควรจะเปลี่ยนแล้วแหละ ครูก็เปลี่ยน process การทำงานให้แต่ละคนรับผิดชอบแต่ละโครงการไปเลย ตั้งแต่ต้น process ยันจบ process ครูก็บอกเขาบอกว่าขอทำแบบนี้สักสามเดือนดูว่ามันเป็นยังไง ครูบอกเลยตอนที่เปลี่ยนอะไรครั้งแรกๆ เด็กๆจะต่อต้านหมดจะไม่ค่อยอยากทำ เพราะว่าเขาเคยชินกับสิ่งที่เขาทำมาแล้ว คุณก็ต้องรับและหาคำตอบตรงนี้ให้เขาด้วย แล้วก็ให้เขาลองทำสักสามเดือน ถ้ามันไม่ work ก็ค่อยกลับมาทำแบบเดิมก็ได้ อันเนี้ยครูปรับเปลี่ยน แล้วมันก็ใช้ได้ มันไม่ทำงานซ้ำซ้อน เวลามีปัญหาเขาก็โทรคุยกับซัพพลายเออร์ตรงเลย ไม่ต้องมาอธิบายให้คนนู้นคนนี้ฟัง ไม่ต้องคุย สามสี่ ทอด คุยแค่หนึ่งทอดตัวเขากับซัพพลายเออร์แค่นั้น มันสามารถลดเวลาในการทำงานได้ มันสามารถรับอะไรเข้าไปใหม่ๆ เพิ่มขึ้นได้ ครูเอาตรงเนี้ยไป present ไปรายงาน เขาโอเค ผู้บริหารเขาชอบแบบนี้ แล้วมีอีกประเด็นนะคะ ให้คุณอุดรูรั่วในแผนก อาจจะมากจะน้อยแล้วแต่ตามที่คุณคิด อย่างเคสของครูอีกเหมือนกัน ครูช่วยอุดรูรั่วบางอย่างของแผนก อันนั้นครูก็เอามา present อย่างเช่นการส่ง พี โอ ให้ซัพพลายเออร์ ปกติแล้วจะส่ง พี โอ แค่เฉพาะหน้า พี โอ ให้ซัพพลายเออร์แค่นั้น แต่ถ้าดูไปดีๆ มันจะมีจุดที่มันจะต้องอุดมากกว่านั้น พี โอ เราอ่ะมันเปรียบเสมือนสัญญาอย่างนึงอยู่แล้ว ถ้ายิ่งมันมีอะไรให้มันครอบคลุม มันจะยิ่งดีใหญ่เลย อย่างที่ครูทำ ครูจะทำเป็นเงื่อนไขแนบท้ายใบสั่งซื้อ แล้วก็เอาไปให้ฝ่ายกฎหมายดูว่า เฮ้ย ข้อความแบบนี้มันโอเคไหม ถ้าคุณไม่มีฝ่ายกฎหมาย คุณพอดูเกาๆเองก็ได้ค่ะ อันเนี้ยที่ครูรู้มา ครูไปอบรมจัดซื้อมาแล้วเขาก็มีเทรนมีบอกเรื่องนี้ ครูก็จำเอามาใช้ มันจะมีหลายข้อในนั้นเลย ประมาณ สิบสี่ ข้อ อย่างเช่นของที่ฉันสั่งซื้อต้องเป็นของใหม่เสมอนะ ไม่ใช่ของมือสอง และถ้าคุณส่งของล่าช้าจะโดนปรับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวันไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่า พี โอ คุณเข้าไซต์งานมันต้องมี safety นู่นนี่นี่นั้น อันนี้ค่ะเป็นข้อพวกนี้ครูใส่ไปหมดเลย แล้วก็ให้น้องๆแนบอีเมลไปตอนที่ส่ง พี โอ ให้ซัพพลายเออร์ เอกสารตัวเนี้ยถ้าแนบไปกับ พี โอ มันจะยิ่งทำให้ พี โอ ดูเป็นสัญญามากขึ้นเลยอันเนี้ยคุณก็สามารถเอาไป present ได้อีกเหมือนกัน เพราะมันเป็นการอุดรูรั่วให้แผนก อุดรูรั่วให้บริษัท ผู้บริหารเห็นแบบนี้เขาชอบ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไป อุดความเสี่ยงให้เขา คุณต้องคิดได้ประมาณนี้ ต้องวิเคราะห์ได้ประมาณนี้ บางทีคุณไป มุ่งแต่งานมากเกินไป มันก็คิดอะไรไม่ออก อย่างผู้บริหารน่ะ เขาจะคาดหวังกับคนเป็นหัวหน้ากับคนเป็นลูกน้องคนละอย่าง อย่างลูกน้องเขาจะคาดหวังแค่ว่าทำงานรูทีนให้ดีก็โอเคแล้ว แต่ถ้าอย่างเป็นหัวหน้า ถ้าแค่ทำงานรูทีนอย่างเดียว มันไม่พอสำหรับเขา เขาอยากให้คุณพลิกแพลงได้ นำเสนอได้ จริงๆมันไม่จำเป็นต้องนำเสนออะไรเก่งนะครูว่าแค่คุณพูดตามงานที่คุณทำมันจริงๆอ่ะ อันนั้นอ่ะมันก็โอเคแล้ว คนเป็นหัวหน้าต้องใช้ความคิดเยอะนิดนึง ต้องช่างสังเกตแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลได้ จริงๆครูก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นที่จะวิเคราะห์ข้อมูล แต่ครูใช้การโฟกัส ครูมุ่งมั่น ครูคิดเลยว่าฉันอยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างกับแผนกเนี่ย เพราะเท่าที่ดูแล้วมันขัดหูขัดตา ครูก็จะนั่งดูเออเขาทำอะไรกัน มันมีปัญหายังไงอะไรเงี้ย ครูก็จะดูอย่างนั้น เออ มันก็มีข้อที่จะต้องเปลี่ยนแปลงจริงๆ คือถ้าเราอยากที่จะทำอะไรอ่ะ ในหัวมันต้องมีขึ้นมาก่อน ถ้าในหัวมันไม่ก่อร่างสร้างตัวมาก่อน คุณก็ทำอะไรข้างนอกที่มันเป็นรูปร่างไม่ได้ อย่างที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เขาบอก จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ อันนั้นน่ะ ถ้าคนเข้าไม่ถึงก็จะคิดว่าเพ้อเจ้อ แต่ถ้าคนที่เขาอ่านเยอะฟังเยอะเขาจะ เออ มันเป็นคำคมที่เฉียบแหลมอันหนึ่งเลย อันเนี้ยครูแนะนำว่าถ้าคุณเป็นผู้บริหารหรือหัวหน้า คุณควรจะต้องอ่านเยอะๆ ฟังเยอะๆ ถ้าคุณไปเจอผู้คนเยอะๆไม่ได้ อ่านเยอะฟังเยอะมันช่วยได้ ยังไงครูก็เอาใจช่วยนะคะ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด มันก็ต้องฝึกฝนกันหมด ยิ่งคุณอยู่มานานแล้วอายุก็เยอะ เงินเดือนก็เยอะเป็นธรรมดา แล้วถ้าผลงานไม่เข้าตาเนี่ยเขาก็เพ่งเล็งแน่นอน ส่วนใหญ่บริษัทอ่ะเขาก็จะคิดเสมอบริษัทเขาไม่ใช่การกุศล เขาก็อยากได้คนทำงานที่เก่งแล้วก็ตอบโจทย์เขายิ่งถ้าเป็นหัวหน้า เขาก็อยากได้ที่ไฟแรง control อะไรได้ คุยได้เหมือนเป็นตัวแทนเขาได้ ยิ่งถ้าเกิดเรามีจุดบอดแล้วเราไม่ปรับปรุง มันก็ยิ่งน่ากลัว แต่ถ้าเกิดมันสู้แล้วมันยังไปไม่รอด ครูว่าคุณก็ต้องมองหาอะไรใหม่ๆทำแล้ว ต้องสำรองไว้บ้าง เพราะว่าเด็กใหม่เขาก็ไฟแรงกันอยู่ ถ้าเราจะไปแข่งเรื่องไฟกับเขาก็คงไม่ได้ เราก็คงแข่งเรื่องความเก๋า แต่ถ้าเราเก๋าแล้วยังไม่พอ เราก็ต้องหาลู่ทางอย่างอื่นได้ อย่าคิดว่าคุณอายุเยอะแล้วมันจะเริ่มใหม่ไม่ได้ ผู้พันแซนเดอร์ เค เอฟ ซี เขาประสบความสำเร็จตอนอายุ หกสิบ เขายังทำได้เลย ทำไมคุณจะทำไม่ได้ มันไม่มีใครแก่เกินไปที่จะประสบความสำเร็จ หรือแก่เกินไปที่จะไปทำงานใหม่ๆ ขอแค่คุณมีไอเดีย ขอแค่คุณมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลง ที่อยากจะทำอะไรให้มันดีขึ้น คุณทำได้หมด ยังไงครูก็เอาใจช่วยนะคะ คุณต้องผ่านไปได้ คุณมาได้ถึงระดับนี้แล้วคุณก็เก่งพอตัวยังไงก็เรียนรู้เยอะๆนะคะ พัฒนาตัวเองเยอะๆ คนเก่งเงินไม่ไปไหนเข้าหาคนเก่งเสมอ ยังไงดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ จากใจ Kruthanya ค่ะ